สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ บี เอ็ม นะฮะตัว สามสองศูนย์ ดี ฮะเป็นรุ่น M Sport ตัวล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะฮะแล้วเพิ่งรับรถแล้วก็เพิ่งออกรถใหม่มานะครับแล้วเมนูหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือระบบเดิมของตัวรถนะฮะบอกได้เลยว่ารถของคุณเนี่ยเป็น บี เอ็ม ตัวใหม่และเป็นรุ่นใหม่อย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าใครเมนูแปลกไปกว่านี้คือ ในรถล็อตเก่าแน่ๆนะครับ ที่อื่นทำไม่ได้แต่ที่เราทำได้นะฮะก็คือถ้าเป็นรถรุ่นนี้เนี่ยก็ต้อง เป็นจอตรงรุ่นสำหรับรถที่เป็นรุ่นใหม่เท่านั้นนะฮะคือติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย ปุ๊บหน้าจอเป็นระบบ Android แบบนี้นี่เข้ามาแล้วนะครับเห็นไหมฮะเมนูต่างๆก็จะเหมือนกันเลยนะตรงนี้สามารถทัชสกรีนได้แล้วก็ใช้ตัว iDrive หมุนได้นะครับ ใช้อะไรเดิมของตัวรถหมุนได้ตัวนี้เป็นระบบ Android นะฮะแต่ว่าเมนูเนี่ยถูกออกแบบให้เหมือนกับของ บี เอ็ม เลยนะฮะมี Music นะฮะ Music คือการเล่นเพลงนะครับผ่าน ระบบของตัว จอที่เป็น Android นี่ฮะ ผมลงเพลงไว้นะฮะก็สามารถเล่น คือว่าง่าย iDrive ก็คุมได้หรือทัชสกรีนได้นะฮะ นี่ฮะเสียงดีด้วยนะฮะแล้วก็กด back ออกมาได้นะครับถ้ากด Navi ก็ จะเป็นการใช้แผนที่นำทาง Google Maps นะครับตรงนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะฮะเดี๋ยวรอให้ run Google Maps เสร็จก่อนนะครับนี้เน็ตผมช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ครบครับติดจอตรงรุ่น บี เอ็ม นะฮะหน้าจอใหญ่ขึ้นเพราะว่าของโรงงานมาเล็กนิดเดียวเหมือนหมวกครอบมานั่นเองพอใส่เข้าไปปั๊บกลายเป็นจอตรงรุ่นขนาดใหญ่เลยนะฮะกดหาจุดของเราก่อนหาพิกัดของเราก่อน นะครับ นี่หาเจอแล้วสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เจ๋งมากๆบอกเลยว่า บี เอ็ม ตัว สามสองศูนย์ ตัวใหม่เนี่ยต้องมีนะครับนี่แบบนี้นะฮะ work เลย นะเดี๋ยวรอก่อนนะครับนิดนึงเน็ตผมช้าอ่าเมกะบางนา นี่แค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะคือถ้าเน็ตเราเร็วนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยการใช้งานนี่ไหลลื่นมากๆนะครับทัชสกรีนดีเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมเจอเมกะบางนาก็สามารถกดนำทางได้นะฮะกด home ออกมานะครับไปใช้งานอย่างอื่นต่อนะครับ สไลด์สไลด์ไปนะฮะยังมีในหมวดของแอปพลิเคชันนะฮะสามารถดาวน์โหลดแอปเพิ่มได้ผ่าน Play Store นะครับรวมถึงการเล่นไฟล์หนังแบบ Full เอช ดี เนี่ยตัวนี้ครบเลย แล้วก็รถรุ่นนี้ไม่มีกล้องถอยมานะครับสามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้นะครับไหนๆเปลี่ยนจอแล้วกล้องมองหลังก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อ่าลองไปดูกล้องถอยก่อนดีกว่านะครับ เป็นไงฮะโอ้โหคมชัดแตะเพิ่มเส้นได้นะฮะชอบเส้นแบบไหนเห็นไหมฮะเส้นเลี้ยวนี่เพิ่มได้นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนี่นะครับ อันนี้คือการเพิ่มกล้องถอยเข้าไปในระบบนะครับ ครบเลยนะฮะเล่นไฟหนัง กดเข้ามาปุ๊บปั๊บแบบนี้นะฮะ นี่ ปึ๊บเห็นไหมฮะ อ่ะเริ่มเล่นใหม่ แต่นะครับก็
South. I can't.
นี่ฮะ
Sometimes I wish I could. Sometimes I want to punch you in your perfect teeth.
ภาพคมชัดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะ touch screen ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงรุ่น บี เอ็ม ไม่มีการตัดต่อสายมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ คมชัดสุดๆนะฮะ มีเส้นเลี้ยวแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ กับ BMW นะฮะ สามสองศูนย์ ดี นะฮะตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ ที่มีหน้าจออ่าแบบนี้มานะฮะที่เป็นหมวกครอบเล็กๆเนี่ยเปลี่ยนเข้าไปได้เลยกับจอตรงรุ่นแบบนี้นะครับ สนใจฮะติดต่อสอบถามนะครับ เข้ามาได้เลยนะที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ สวัสดีครับ ก็จบมาแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆในรถยนต์กันครับ